สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี 10 ถึงปี 18 หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ 5,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่น ๆ ที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจ่าเมง โทร 092 576 4893 บก.ใหญ่สยามชน โทร 065 743 1348 อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร 093 460 4666
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรธงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียงขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
เทศบาลตำบลบางปู โดยศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน เทศบาลตำบลบางปูจัดการอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน รุ่นที่ 1/268 ที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ ศูนย์บริการสาธารณสุข 1 เทศบาลตำบลบางปู ซอยวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลตำบลบางปูภายใต้การนำของนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู โดยศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน เทศบาลตำบลบางปูจัดการอบรม หลักสูตรการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน รุ่นที่ 1 โดยมีกลุ่มพ่อค้า ประชาชน นักเรียน นักศึกษาฝึกงาน เจ้าของบริษัท ห้างร้าน วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง พนักงานบริษัท และอสม.ตำบลบางปู เข้าร่วมกิจกรรม ภายในงานมีการบรรยายเกี่ยวกับระบบบริการแพทย์ฉุกเฉิน การประเมินสภาพผู้ป่วย บาดเจ็บ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยเหลือผู้ป่วยภาวะทางเดินหายใจถูกอุดกั้น choking การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR ผู้ใหญ่และทารก การใช้เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ AED พร้อมแบ่งกลุ่มฝึกภาคปฏิบัติ 5 กลุ่ม โดยคณะวิทยากรจากศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพชั้นพื้นฐาน เทศบาลตำบลบางปู นางสาวยุพาวรรณ อินกล่ำ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้างานศูนย์บริการสาธารณสุข 1 เทศบาลตำบลบางปู โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ ความเข้าใจในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน มีทักษะการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR และการใช้เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ AED พร้อมแบ่งกลุ่มฝึกภาคปฏิบัติ 5 กลุ่ม โดยคณะวิทยากรจากศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพชั้นพื้นฐาน เทศบาลตำบลบางปู นางสาวยุพาวรรณ อินกล่ำ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้างานศูนย์บริการสาธารณสุข 1 เทศบาลตำบลบางปู โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ ความเข้าใจในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน มีทักษะการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR และการใช้เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ AED รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ผู้เข้ารับการอบรมเข้าถึงระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน
ที่มีผู้อบรมผู้ฝึกอบรมให้คำแนะนำและให้ความรู้ที่ดี และมีเครื่องอุปกรณ์พร้อมให้เราได้ใช้กันทุกคนและได้เหมือนปฏิบัติจริงค่ะทำให้เราได้ช่วยชีวิตคนในครอบครัวและก็ประชาชนทั่วไปได้ มีการทำ CPR การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เป็นความรู้ที่ดีมากเลยค่ะ มันสามารถใช้ในชีวิตจริง ขอขอบคุณพิธีกรผู้อบรมและเทศบาลบางปูที่มีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในเทศบาลบางปูของเรา ขอเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องหรือประชาชนทั่วไป ถ้าเกิดสนใจที่จะเรียนรู้สามารถที่จะมาสมัครได้ตามเว็บของเทศบาลบางปู หรือเราสามารถที่จะเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422 ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน